สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสพฐวิชาคณิตศาสตร์ ปี 2567 ข้อที่ 16 กันนะครับ Credit โจทย์จากพี่GuKung MATH ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โจทย์กำหนดให้เศษจากการหาร 9 คูณ 99 คูณ 999 คูณ 9,999 คูณไปเรื่อยๆจนถึง 9 มีทั้งหมด 9,999 ตัว ว่าเมื่อถูกหารด้วย 1,000 จะเหลือเศษเท่าไหร่นะครับ ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูเลยนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ วิธีที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้นะครับ วิธีแรกเนี่ยจะเป็นวิธีที่พี่GuKung MATH ได้เฉลยไปในเพจเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของเพจเอาไว้ด้วยนะครับ ก็สามารถศึกษาได้เลย ซึ่งวิธีแรกจะเป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็สั้นมาก โดยใช้เรื่องของ Modulo เข้ามาช่วยนะครับ โดยหลักการก็จะเป็นคร่าวๆดังนี้ครับ อันดับแรกผมจะพยายามจัดรูปตัว9คูณ99 คูณไปเรื่อยๆจนถึง 9 9 ทั้งหมด 9,999 ตัวก่อนนะครับ สามารถจัดรูปให้อยู่ในรูปของ 10 ยกกำลังอะไรสักอย่างลบ1ได้นะครับ ซึ่งเฉพาะพจน์นี้อันนี้ผมยังไม่ได้จัดรูปนะครับ แต่ว่าตั้งแต่พจน์นี้ขึ้นไป จะจัดรูปให้อยู่ในรูป 10 ยกกำลังอะไรสักอย่างลบ1นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 9 ครับ คูณ 99 แล้วก็ตั้งแต่เลขที่เหลือไปเนี่ยก็จะกลายเป็น 10กำลัง3ลบ1นะครับ 10กำลัง4ลบ1แล้วก็คูณไปเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงพจน์สุดท้ายครับ ก็คือจะเป็น 10 ยกกำลัง 9,999 ลบ1นะครับ จะเห็นว่าถ้าเราใช้เรื่องของ Modulo นะครับ ผมจะสมมติให้ตัวเลขทั้งหมดนี้ครับ มีค่าเป็น n แล้วกันนะครับ เมื่อเราใช้เรื่องของ Modulo เข้ามาช่วยนะครับสำหรับเป็น Modulo 1,000 นะครับ n ก็จะ congruence กับ 9 คูณ 99 ครับ และพจน์ต่อมานะครับ เมื่อ Modulo กับ 1,000 นะครับ ก็จะ congruence กับลบ1ได้นะครับ เพราะว่าตัว 10กำลัง3ลบ1นะครับ เมื่อถูกหารด้วย 1,000 นะครับ เศษที่ได้เนี่ย ความจริงถ้าเราคิดเลขเป๊ะๆเนี่ยคำว่านิยามว่าเป็นเศษเมื่อถูกหารด้วย 1,000 เศษจะมีอยู่ทั้งหมด 1,000 แบบ นั่นก็คือเป็น 0 1 2 ไปเรื่อยๆ จนถึงเลขที่ใกล้เคียงกับ 1,000 ก็คือ 999 นะครับ เศษ 1,000 ไม่มี เศษ 1,000 จะนับว่าเหมือนเป็นเศษ0นะครับ ซึ่งความจริงแล้วเลข 999 เมื่อหารด้วย 1,000 ความจริงแล้ว เศษจะเหลือ 999 นั่นเองนะครับ แต่ทำนองเดียวกันเราสามารถมองได้อีกแบบเพื่อทำให้คิดเลขได้ง่ายขึ้นในแง่ของ modulo หรือว่า congruence นะครับ นั่นก็คือ 10กำลัง3ลบ1เนี่ยมันจะ congruence กับลบ1 modulo 1000 นะครับ ก็คิดแต่ละพจน์เป็น modulo กับ congruence ออกมานะครับ 10กำลัง4ลบ1หารด้วย 10กำลัง3นะครับ ก็จะกลายเป็น congruence กับลบ1 mod 1000 เช่นกันนะครับ ไปเรื่อยๆครับจนถึงลบ1พจน์นี้นะครับ แล้วก็ modulo 1000 คำถามคือลบ1ตั้งแต่พจน์นี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงพจน์สุดท้ายมีลบ1ทั้งหมดกี่ตัวคำตอบก็คือมี 9,997 ตัวนั่นเองครับ อาจารย์นับง่ายๆครับ ก็คือเมื่ออันนี้เรียงลำดับจากเลข 3 4 ไปเรื่อยๆจนถึง 9,999 นะครับ เมื่อลบ2ไปปุ๊บ เลขที่เริ่มมันก็จะเริ่มเป็นเลข 1 2 ไปเรื่อยๆจนถึง 9,999 ลบ2 ก็คือเป็น 9,997 นะครับ ก็คือนับเป็นลำดับเป็น 1 ถึง 997 นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะมีลบ1ทั้งหมด 9,997 ตัวนั่นเองครับ สุดท้ายแล้วก็จะ congruence กับ 9คูณ999 เป็น 891 นะครับ แล้วก็คูณกับลบ1ก็จะ congruence กับลบ891นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราสามารถเขียน n ให้อยู่ในรูปของการถูกหารด้วย 1,000 เป็นดังนี้นะครับ เพราะฉะนั้น n ก็จะมีค่าเท่ากับ 1,000 นะครับ คูณกับจำนวนเต็มสักอย่างหนึ่ง สมมติว่าเป็นตัว m นะครับ แล้วก็ลบกับ 891 นั่นเองนะครับ เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปนี้ได้เนาะจากข้อมูลที่ได้ตรงนี้นะครับ หรือถ้าสมมติว่าเราต้องการหาเป็นรูปเศษส่วนนะครับ เราก็คือต้องจัดรูปต่ออีกนิดนึงนะครับ ให้อยู่ในรูปของตัวลบ 891 เนี่ย พยายามจัดรูปให้เป็นบวก แล้วก็ดึงตัว 1,000 ออกมาให้จัดให้อยู่ในรูปของจำนวนเต็มนะครับก็ดึงลบ 1,000 ออกมานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 1,000 m นะครับ แล้วก็ลบ 1,000 ออกมานะครับ เมื่อลบ 1,000 แล้วก็อย่าลืมบวก 1,000 เข้าไปนะครับ แล้วก็ลบกับ 891 ครับ ก็จะเห็นว่าอันนี้ผมพยายามจัดรูปให้อยู่ในรูปเดิมให้ได้นะครับ ก็คือพจน์นี้นั่นเอง ซึ่งจะเห็นว่าตัวนี้ครับ เราสามารถดึง 1,000 ออกมาได้นะครับทำนองเดียวกัน 1,000 บวกกับลบ 891 ก็จะมีค่าเท่ากับบวก 109 นั่นเองครับ แล้วผมก็ดึงตัวเลข 1,000 ออกมานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 1,000 m ลบ1บวกกับ 109 นะครับ ซึ่ง m ที่ว่าเนี่ยมันเป็นจำนวนเต็มนะครับ เมื่อจำนวนเต็มถูกลบด้วย 1 ไปนะครับ ก็ยังมีค่าเป็นจำนวนเต็มอยู่ ก็จะเห็นว่าตัวแปร n นะครับ เมื่อถูกหารด้วย 1,000 แล้วนะครับ ก็จะเหลือเศษเป็น 109 นั่นเอง ซึ่ง 109 เนี่ยก็มีค่าอยู่ระหว่างตั้งแต่ 0 ถึง 999 นะครับ ดังนั้นเศษของตัวแปร n คือตัวนี้นะครับ เมื่อถูกหารด้วย 1,000 ก็จะเหลือเศษเป็น 109 นั่นเอง สำหรับวิธีหนึ่งที่ดูสั้นๆเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูวิธีที่ 2 กันดีกว่าครับ ว่าถ้าสมมติเราไม่ใช้ Modulo เราสามารถมีข้อสังเกตอะไรที่คิดข้อนี้ได้บ้าง มาดูกันเลยนะครับสำหรับวิธีที่ 2 นะครับ เรายังคงไม่ได้ทิ้งวิธีการจัดรูปตอนแรกที่เราเขียนไปนะครับ ก็สามารถจัดรูปออกมาได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ จะมีจุดสังเกตหนึ่งว่า เวลาที่เราพยายามกระจายคูณเข้าไปครับ ยังไงพจน์เนี้ยเมื่อถูกหารด้วย 1,000 นะครับ ก็จะมีเศษเป็น 999 นั่นเอง หรือเรียกเป็นชื่อเล่นว่าเป็นเศษลบ1นั่นเองนะครับ คิดยังไงมาดูกันนะครับ n ก็จะมีค่าเท่ากับ9คูณ99 เป็น 891 นะครับ ผมเขียนไปเลยแล้วกันนะครับ ต่อมาครับ ค่อยๆจับคู่คูณแต่ละคู่ไปก่อนนะครับ 10กำลัง3ลบ1คูณ10กำลัง4ลบ1กลายเป็น 10กำลัง3คูณ10กำลัง4นะครับ กลายเป็น 10ยกกำลัง7ครับ 10กำลัง3คูณกับลบ1กลายเป็นลบ10กำลัง3ครับลบ1คูณกับ10กำลัง4เป็นลบ10กำลัง4นะครับ แล้วก็ลบ1คูณกับลบ1กลายเป็นบวก1ครับ แล้วก็พจน์ถัดมาที่เราจะคูณต่อไปก็จะเป็น 10ยกกำลัง5ลบ1นั่นเองนะครับ ไปเรื่อยๆแล้วก็คูณกับ 10ยกกำลัง9,999ลบ1นะครับ จากนั้นผมดึงตัวแปรตัวร่วมที่มันเป็น 10ยกกำลัง3ออกมานะครับ จะเห็นว่าพจน์นี้เมื่อถูกหารด้วย 10ยกกำลัง3หรือ 1,000 เศษที่ออกมาก็จะมีค่าเป็นบวก1นั่นเองนะครับผมก็ดึงตัวแปรร่วมเป็น 10ยกกำลัง3ออกมานะครับ จะกลายเป็น 10ยกกำลัง3คูณกับ 10ยกกำลัง4ลบ1ลบ 10ยกกำลัง1นะครับ แล้วก็บวกกับ1ข้างนอกนั่นเอง คราวนี้ผมจะสมมติให้ตัวแปรตัวนี้นะครับ เป็นตัวแปร a ตัวที่ 1 แล้วกันนะครับ มันก็จะกลายเป็น 10กำลัง3 a 1บวก1นั่นเองครับ ผมจับคู่คูณคู่นี้ต่อไปนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 891 ครับ 10กำลัง3 a 1คูณกับ 10กำลัง5กลายเป็น 10กำลัง8 a 1ครับ 10กำลัง3 a 1คูณกับลบ1กลายเป็นลบ10กำลัง3 a 1ครับ บวก1คูณกับ10กำลัง5กลายเป็นบวก10กำลัง5ครับ แล้วก็บวก1คูณกับลบ1กลายเป็นลบ1ครับ ไปเรื่อยๆนะครับจนถึง10ยกกำลัง 9,999 ลบ1จากนั้นผมก็จะดึงตัวแปรร่วม10ยกกำลัง3ออกมาเหมือนกันนะครับ จะกลายเป็น10ยกกำลัง3คูณกับ10กำลัง5 a 1ลบ a 1ครับ แล้วก็บวกกับ10กำลัง2นะครับ แล้วก็มีผลลบ1ข้างหลังเหมือนเดิมครับ คราวนี้ผมจะแทนตัวแปรนี้เป็น a ตัวที่2นะครับ คู่ต่อไปที่จะคูณต่อไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็น10ยกกำลัง6ลบ1แล้วนะครับ จะเห็นว่าเมื่อเราจัดรูปไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีตัว10กำลัง3ที่สามารถดึงแบบนี้ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ สำหรับคู่นี้ที่นำมาคูณกันนะครับ สุดท้ายแล้วเมื่อนำมาคูณกันเศษมันก็จะไปจบ pattern เหมือนบวก1ตรงนี้นะครับ ก็คือ ผลนี้สามารถจะหารด้วย10กำลัง3หรือมี10กำลัง3เป็นตัวประกอบได้อยู่แล้วนะครับ มันก็จะมีผลหลังสุดที่มันเป็นลบ1คูณลบ1เป็นบวก1นะครับ ดังนั้น pattern มันก็จะเป็นซ้ำๆ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งถึง10ยกกำลัง 9,999ลบ1นะครับ จะเห็นว่าเมื่อพจน์ถัดไปเนี่ยมันเป็นเลขยกกำลังคี่นะครับ เศษผลคูณที่ออกมาเนี่ย ก็จะกลายเป็นลบ1นั่นเอง ซึ่งความจริงอย่างที่บอกเมื่อกี้ลบ1ไม่ได้นิยามว่าเป็นเศษเนาะ แต่ว่าอันนี้ผมถือว่าพูดเป็นแบบเหมือนชื่อเล่นเนาะว่าเศษลบ1แต่ความจริงเราอาจจะไม่เรียกว่าเศษลบ1นะครับ ดังนั้นเมื่อคูณต่อไปได้เรื่อยๆเนี่ยพจน์มันก็จะกลายเป็นมีค่าเท่ากับ 891 ครับ คูณกับ 10 ยกกำลัง3ครับ แล้วก็น่าจะจบที่ a ตัวที่ 9,995 นะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกัน ถ้าจัดรูปไปเรื่อยๆเนาะนะครับ และแน่นอนว่า พจน์ก่อนหน้านี้มันจะเป็นเศษเป็นบวก1นะครับ มีจุดสังเกตก็คือ a ตัวที่1เนี่ย เป็น คู่กับบวก1นะครับ a ตัวที่2คู่กับลบ1ก็คือ a ตัวที่เป็นเลขคี่นะครับ ก็จะคู่กับบวก1นั่นเองนะครับ แล้วก็จะคูณกับ 10 ยกกำลัง 9,999 ลบ1นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อคู่นี้จับคู่ออกมานะครับ มันก็จะกลายเป็น 10 ยกกำลัง3นะครับ คูณกับ a ตัวที่ 9,996 แล้วก็ลบกับ 1 นะครับ ก็น่าจะเขียนคร่าวๆได้ถึงประมาณนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะกระจายตัว 891 เข้าไปนะครับ จึงมีค่าเท่ากับ 891 ครับ คูณ 10 ยกกำลัง3คูณกับ a ตัวที่ 9,996 นะครับ ลบกับ 891 ครับ จะเห็นว่าตัว a ที่ผมแทนมาเรื่อยๆแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นจำนวนเต็มหมดเลยนะครับ และแน่นอนว่าตัว a ตัวที่ 9,996 เนี่ย พอมองจริงๆแล้วมันก็เป็นจำนวนเต็มเช่นกันนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าพจน์นี้ครับ หารด้วย10กำลัง3ไงก็คือลงตัวอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวลบ891เนี่ย หารด้วย10กำลัง3ไม่ลงตัวนะครับ ซึ่งเราก็จะตอบเลยว่าเศษเหลือลบ891ก็ยังไงอยู่เพราะว่าเศษที่นิยามเนี่ยเมื่อถูกหารด้วย 1,000 เศษที่เป็นไปได้เนี่ยก็จะมีค่าตั้งแต่0จนถึง999นั่นเองนะครับ ดังนั้นก็ต้องพยายามจัดรูป ให้อยู่ในรูปของ10กำลัง3คูณกับจำนวนเต็มอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วเหลือเศษที่อยู่ในระหว่าง0ถึง999นะครับดังนั้นก็จะมีค่าเท่ากับ891คูณกับ a ตัวที่ 9,996 นะครับ แล้วก็พจน์นี้ก็จะมีคูณ10กำลัง3นะครับ อันนี้เป็นพจน์ที่มี10กำลัง3เป็นตัวแปรร่วมอยู่แล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะลบ 1,000 หรือว่า10กำลัง3ออกนะครับ เพื่อให้อยู่ในรูปของดึง10กำลัง3ออกไปได้แล้วเหลือเศษที่มันจะเป็น จำนวนเต็มที่มีค่าอยู่ตั้งแต่0ถึง999นะครับ เมื่อลบ10กำลัง3ออกก็อย่าลืมบวก10กำลัง3กลับเข้าไปนะครับ แล้วก็ลบกับ891ก็เมื่อมองย้อนกลับครับ พจน์นี้คือพจน์เดียวกันนะครับแล้วก็พจน์นี้คือพจน์เดียวกัน ผมแค่พยายาม ยุบรูปนี้ให้อยู่ด้วยกันครับและยุบรูปนี้ให้อยู่ด้วยกันเพื่อหาค่าเศษที่เป็นจำนวนเต็มที่อยู่มีค่าตั้งแต่0ถึง999ครับ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ ดึง10กำลัง3ออกมานะครับ พจน์ข้างในก็จะเหลือกลายเป็น891ครับ คูณกับ a ตัวที่ 9,996 ลบกับ1นะครับ แล้วก็บวกกับ เหลือเป็นพจน์นี้แล้วนะครับพจน์นี้มาเป็นพจน์นี้เนาะ ดึง10กำลัง3เป็นตัวร่วมเนาะ พจน์นี้10กำลัง3หรือว่า 1,000 เนี่ย ลบกับ891ก็จะเหลือเป็นบวก109นั่นเองครับ และแน่นอนว่าพจน์นี้เป็นจำนวนเต็มนะครับ n สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ10กำลัง3คูณกับจำนวนเต็มอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกกับ ค่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีค่าอยู่ระหว่าง0ถึง999นะครับ ดังนั้นก็จะได้ว่า ทั้งพจน์นี้ของ n นะครับเมื่อหารด้วย10กำลัง3ก็จะมีค่าเศษเป็น109นั่นเองนะครับ ดังนั้นคำตอบก็จะเป็น109นั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่เห็น pattern แล้วครับมันก็จะค่อยๆคิดไปได้เรื่อยๆนั่นแหละหรือคนที่สามารถกระจายได้อย่างรวดเร็วสุดท้ายแล้วเขาก็จะเห็นแล้วว่าเศษที่เป็นไปได้เนี่ยก็จะจบด้วยเศษ-1นะครับ ซึ่ง-1ที่ว่าเมื่อกี้นะครับ มันเหมือนเป็นชื่อเล่นเนาะที่ผมพูดเมื่อกี้แต่ว่า-1จริงๆไม่ใช่เศษนะครับเมื่อถูกหารด้วย 1,000 เพราะว่าอย่างที่บอกเศษที่ ถูกหารด้วย 1,000 ที่เป็นไปได้เนี่ยก็จะเป็นมีค่าตั้งแต่0ถึง999นั่นเองนะครับหรือเวลาที่เลขอะไรสักอย่างที่เป็นจำนวนเต็ม เมื่อถูกหารด้วย n ที่เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ เศษที่เป็นไปได้ก็จะมีค่าอยู่ระหว่างตั้งแต่ 0 ไปเรื่อยๆจนถึง n ลบ1นั่นเองนะครับ โอเคครับก็ข้อนี้เท่านี้นะครับ คำตอบเศษเป็น109นั่นเองครับ